ก็เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่เข้าไปข้างใน ลอกมันลงมานะครับผมแล้วก็สวมเข้าไป แล้วก็จะมีฝาบนกับฝาหน้าเนี่ยวางคู่กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการเอาเครื่องซักผ้าเครื่องเดิมกลับมานะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแสดงวิธีการที่ตัดต่อท่อน้ำนะครับผมเอามาเป็นท่อน้ำเข้าให้ทางเครื่องซักผ้านะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่เข้าไปข้างใน แต่ว่าเราต้องจัดการเรื่องน้ำก่อน ตรงนี้ก็มีท่ออันเดียวนะครับ ตัวสายน้ำทิ้งนะครับ นี่ผมหามาได้ยาวสุด 1.8 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่พอเดี๋ยวมาตัดต่อเอา เพราะว่าต้องเดินอ้อมมาอย่างนี้เลยนะครับผม ตอนที่เราจะตัดนะครับผมเราควรจะตัดให้มันเหลือเผื่อตรงข้อต่อเอาไว้นิดนึง เดี๋ยวผมถอดสายนี้ออกมาก่อน แล้วก็ปิดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำเราต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ทาน้ำยาประสานท่อ PVC เข้าไป แบบหลอดเนี่ยจะใช้ง่ายหน่อยนะครับแล้วค่อยสวมเข้าไป ตอนทาน้ำยาประสานก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ทาทั้งสองฝั่งไปเลย แล้วก็3ทางนะครับ แล้วก็จากก๊อกที่เราใส่ตะกี้นะครับ ก๊อกเนี่ยให้เราเตรียมเอาไว้อย่างนี้ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าเราเตรียมเอาไว้ก่อนเราก็จะได้จัดการง่ายนะครับ ส่วนอีกก๊อกหนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำว่าควรเริ่มจากก๊อกก่อน ก็ถ้าทำได้ก็เอาไอ้เทปพันเกลียวของเก่าออกก่อนนะครับ แล้วตอนที่เราพันนะครับ เราเอาเกลียวเข้าหาตัวแล้วก็พันตามเข็มนาฬิกา เราพันสัก6รอบก่อนนะครับ แล้วก็ลองหมุนดู ถ้าเกิดว่ามันแน่นพอดีแล้วก็ตำแหน่งมันตรงพอดีนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็ต่อส่วนข้อต่อเข้าไปก่อนเลย ตรงนี้เทคนิคคือให้เราต่อข้อต่อกับในส่วนของท่อย่อยก่อนนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ผมต่อข้อตรงกับตัวข้องอ 90 องศาก่อนนะครับผม สำหรับวิธีการนี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะต่อสะดวกมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าเราสามารถที่จะล็อกตำแหน่งของท่อได้ แล้วก็วางตำแหน่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเราค่อยเชื่อมมันทีเดียวเลย แล้วก็จะได้ท่อนนี้ก่อน ผมมีรูเดิมที่เจาะผนังไว้แล้ว ผมก็จะล็อกท่อเข้าไปตรงนี้ โอเคแล้วเราก็จะเอา ท่อนะครับมาสอด สุดท้ายแล้วเราก็เอามาต่อกับท่อหลักนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไขล็อกมันซะเลย โอเค แล้วก็ใส่น้ำดีเครื่องฝาหน้านะครับ โอเคตรงนี้เราก็จะเอาข้อต่อนะครับ พยายามหมุนให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ พอหมุนสกรูสี่ด้านเข้าไปแล้วเราก็หมุนตัวนี้นะครับผมเพื่อให้ลูกยางเนี่ยขึ้นไปอุดกับตัวก๊อกนะครับ แน่แล้วน้ำมันก็จะออกมาทางนี้ทางเดียวแล้วครับ จากนั้นก็อาศัยน้ำดีมาต่อเลยนะครับ ดึงขอบนอกมันลงมานะครับผมแล้วก็สวมเข้าไป โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วทรงส่วนของท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็จะต่อออกมาแล้วก็ต่อเชื่อมกับท่อ PVC ขนาด1เซน1/4 นิ้วนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยเราก็ลองไปเปิดน้ำดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดน้ำแล้วแล้วก็เช็คตรงข้อต่อว่า มีน้ำไหลหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าน้ำไม่ไหลเนี่ยก็โอเคนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องซักผ้าได้แล้วอันนี้เราก็วางคู่กันเลยระหว่างเครื่องฝาหน้าแล้วก็เครื่องฝาบนนะครับแล้วก็ถึงเวลาต้องมาซักผ้าห่มเพราะว่าเครื่องฝาหน้าเล็กไปนะครับซักผ้าห่มไม่ได้อันนี้เป็นผ้านวมนะครับมันเลยซักไม่ได้ เราก็ต้องม้วนมันเป็นคล้ายๆเป็นหลอดอย่างเงี้ยครับตรงนี้เพื่อเหตุผลว่ามันจะได้ปั่นได้นะครับผม ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันไปกองอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะปั่นไม่ได้ หมดผ้าห่ม โอเคตอนนี้น้ำก็เข้าเครื่องซักผ้าเรียบร้อยนะครับโอเคตรงนี้ก็ไม่พบน้ำหยดน้ำซึมนะครับผมก็แสดงว่าใช้ได้แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นการตัดต่อท่อน้ำแล้วก็ติดเครื่องซักผ้าฝาบนง่ายมากนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะ เพื่อมีโอกาสไปลองทำดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ